เรื่องของเมียนมาค่ะใกล้บ้านเรานี่เองนะคะตอนนี้ยังคงต้องตามกันต่อสถานการณ์สู้รบภายในก็ยังมีอยู่เนืองๆคือออกมาเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ยังคงมีการสู้รบกันแล้วก็ล่าสุดค่ะยังมีข่าวที่สร้างความฮือฮาเรื่องของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยที่มีกระแสข่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าอยากจะเป็นตัวกลางในการไปยุติข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเมียนมานะคะโดยบอกว่านายทักษิณเนี่ยไปร่วมประชุมอย่างไม่เป็นทางการมาแล้วกับผู้นำรัฐบาลเงาเมียนมาหรือว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ระหว่างที่เขาไปเชียงใหม่เมื่อเดือนมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมาอันนี้เป็นรายงานข่าวของสำนักข่าว Voice of America นะคะนอกจากนี้ทางทักษิณเองก็ยังไปพบผู้แทนจากกองกำลังกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยในเมียนมาหลายกลุ่มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น KNU KNPP KNO และก็พลเอกเจ้ายอดศึกซึ่งเป็นประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐชาติด้วยซึ่งตามการเปิดเผยของแหล่งข่าวเนี่ยนะคะนายทักษิณบอกว่าเขาต้องการจะเป็นตัวกลางในการช่วยเจรจาระหว่างกองทัพรัฐบาลและองค์กรต่อต้านของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีการต่อสู้กันมาเนืองๆนับตั้งแต่มีการรัฐประหารนะคะมีรายงานด้วยว่านายทักษิณยังขออนุญาตที่จะเดินทางไปเมียนมาด้วยแต่จนถึงตอนนี้คือเขายังไม่ได้รับการตอบรับจากทางด้านของรัฐบาลทหารพม่าแต่อย่างใดก็เลยยังไม่ได้เดินทางไป และเมื่อวันอังคารก็มีคำยืนยันจากนายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ของไทยด้วยที่ยืนยันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแต่ก็ย้ำว่าเรื่องของการพูดคุยของนายทักษิณเนี่ยเป็นการพูดคุยของส่วนระดับบุคคลไม่ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายประเทศเพื่อนบ้านของรัฐบาลไทย ทีนี้ฟังความเห็นของรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านกองทัพเมียนมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บ้างซึ่งท่านก็วิเคราะห์ถึงประเด็นที่คุณทักษิณจะเป็นตัวกลางนี้เหมือนกันนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นข่าวอย่างนี้ออกมาเนี่ยบทบาทคุณทักษิณก็เป็นลักษณะไม่เป็นทางการอยู่ใช่ไหมครับมันต้องรอการตอบรับด้วยรอการตอบรับจากกลุ่มชาติพันธุ์จากรัฐบาล NUG และโดยเฉพาะรัฐบาลทหารพม่าที่เนปิดอร์ว่าสามกลุ่มเนี่ยถ้าคุณจะปรองดองเจรจาสันติภาพเนี่ยคุณพร้อมใช่ไหมให้คุณทักษิณเนี่ยเข้ามาเป็นมือประสานสิบทิศนะครับในการเป็นกาวใจเพื่อลดความขัดแย้งซึ่งผมว่ามันคงไม่ใช่เรื่องเร็วมันจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วมาวันนี้ มันมีคนที่ทำหน้าที่นี้อยู่ นะครับใน ยกตัวอย่างเช่นในสหประชาชาติเนี่ยเขาก็ตั้ง Special Envoy หรือทูตพิเศษหรือผู้แทนพิเศษเรื่องกิจการพม่าโดยเฉพาะนะครับก็คือเป็นชาวออสเตรเลีย เขาก็ตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน Key Figure ในระดับอาเซียนเขาก็มี Special Envoy คือมีผู้แทนหรือมีทูตพิเศษด้านพม่านะครับ ปัจจุบันเป็นคนลาวใช่ไหมครับคือท่านทูตอรุณแก้วซึ่งลาวเป็นประธานอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้น Special Envoy ของสปป.ลาวเนี่ยมันก็คุมงานการพัฒนาสันติภาพในอาเซียนด้วยซึ่งเขาก็คุยกับกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มด้วยเพื่อจะจับให้หลายๆกลุ่มเหล่านี้รวมถึงรัฐบาลพม่าเนี่ยมาคุยกันเพื่อสร้างสันติภาพเพราะนั้นมันมีคนทำบทบาทเนี้ยที่เป็นทางการเนี่ยอย่างน้อย2คนคือในชั้นสหประชาชาติกับในชั้นของอาเซียนอยู่แล้วนะครับส่วนในของประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศเป็นเรื่องของทำเนียบรัฐบาลเป็นเรื่องของกองทัพกับสมช. ส่วนคุณทักษิณเนี่ยจะเป็น key figure ที่เป็นส่วนบุคคลใช่ไหมครับที่มี connection มีบารมีเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงนะครับปัญหาต่างๆในพม่าแล้วอยากจะเข้ามาเป็นกาวใจอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณจะไปประสานกับกลุ่มต่างๆที่ผมว่ามานี้ในระดับไหนอย่างไรตรงนี้ก็ต้องจับตาดูแต่ด่านแรกที่ต้องผ่านให้ได้ก่อนเนี่ยก็คือต้องไปดูกลุ่มที่มาติดต่อคุณทักษิณรวมถึงรัฐบาล SAC ที่เนปิดอร์ว่าสุดท้ายแล้วเขาอยากให้คุณทักษิณเนี่ยมารับบทบาทในรูปแบบไหนอย่างไร
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ยังคงต้องจับตามองเหมือนกันหลังจากที่รัฐบาลทหารเมียนมาเพิ่งออกระเบียบมาว่าจะต้องมีการบังคับเกณฑ์ทหารไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเพื่อจะนำไปเสริมกำลังพลในการไปสู้รบกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยนะคะล่าสุดปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงแรงงานของรัฐบาลทหารเมียนมาก็ประกาศอีกบอกว่าจะต้องระงับใบสมัครจากพลเมืองชายที่ต้องการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศชั่วคราวหรือถ้าเรียกง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือห้ามผู้ชายทุกคนเดินทางไปทำงานต่างประเทศโดยระบุบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเพิ่มเติมในการตรวจสอบกระบวนการต่างๆแต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะโดยกฎข้อบังคับข้อนี้เนี่ยเริ่มบังคับใช้ไปเมื่อ1 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งก็มีคนวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ว่ารัฐบาลทหารเมียนมาอาจจะต้องการสกัดชายชาวเมียนมาไม่ให้ออกนอกประเทศเพื่อที่จะเลี่ยงการเป็นทหารนั่นเองนะคะโดยกฎหมายการเกณฑ์ทหารเนี่ยอาจจะทำให้พลเรือนถึงประมาณ13 ล้านคนมีสิทธิ์ที่จะถูกเรียกตัวทั้งหมดเลยแม้ว่าทางกองทัพจะมีขีดความสามารถในการฝึกฝนกำลังพลได้เพียงแค่ประมาณ 50,000 อัตราต่อปีก็ตามนะคะเอาไปฟังเรื่องนี้เรื่องของการวิเคราะห์เกี่ยวกับกำลังพลเนี่ยนะคะจากทางด้านของอาจารย์ดุลยภาคเพิ่มเติมค่ะ
สะท้อนความรุนแรงของสงครามกลางเมืองนะครับแล้วก็ บีบบังคับให้กองทัพพม่าจำเป็นต้องไปหากำลังพลเพิ่มนะครับเป็นกองหนุนนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการรบ คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าทหารพม่าเขาก็ยอมไม่ได้ที่ประเทศมันมีภาวะแบบนี้ทำให้ต้องต่ออายุสภาวะฉุกเฉินไปเรื่อยๆแล้วทหารก็ไม่สามารถนำความสงบกลับคืนสู่ประเทศสักทีหนึ่งจัดเลือกตั้งก็ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาก็ต้องการจัดระเบียบให้เกิดความเรียบร้อยขึ้นเพื่อจะกุยทางไปสู่การเลือกตั้งที่เขาควบคุมได้ ทีนี้มันจะไม่ต้องมีปริมาณของทหารเนี่ยอย่างพอเพียงแล้วก็ต้องมีกฎเหล็กเนี่ยทุบลงไปเพื่อไม่ให้เยาวชนหนุ่มสาวทั้งหลายเนี่ยนะครับ หนีกระสานซ่านเซนออกนอกประเทศหรือว่าไปเติมกำลังให้กับฝ่ายตรงข้ามแต่เพียงถ่ายเดียวนะครับเพราะเขาต้องการดึงมวลชนบางส่วนเนี่ยมาสนับสนุนกองทัพด้วยการใช้กฎหมายเข้าควบคุมทีนี้ในหมู่เสนาธิการกองทัพพม่าเขาก็เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเผื่อว่ามี ชายหญิงเยาวชนหนุ่มสาวเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงสร้างกองทัพได้ประมาณสักราวๆ 100,000 นายมันก็จะสามารถเปลี่ยนดุลการรบได้แทนที่ทหารพม่าจะเสียเปรียบในหลายๆพื้นที่ก็อาจจะชิงกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบบ้างนะครับแต่เกมแบบนี้ก็เป็นเกมเสี่ยงเพราะว่า ก็คนที่ถูกเกณฑ์ทหารก็คงมีไม่ใช่น้อยแหละครับ ที่น่าจะเกลียดทหารพม่ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าก็ถือว่า ใช้กฎเหล็กมาทุบให้พวกเขาต้องมาเป็นฐานค้ำยันอำนาจให้กับเผด็จการต่อไปอย่างนั้นหรือแต่มันก็คงมีบางคนที่มันไม่มีทางเลือกจริงๆเพราะว่าเขากลัวบทลงโทษทางกฎหมายนะครับอยากจะประกอบอาชีพต่างๆในประเทศพม่าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะเจออันตรายต่างๆที่ได้จากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็เลยจะต้องเข้าร่วมโครงการนี้เหมือนกัน
ความคืบหน้าเรื่องนี้สดๆร้อนๆเลยเรื่องของการห้ามเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะคะปรากฏว่ามีรายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมาค่ะเหมือนจะกลับลำอนุญาตนะคะให้ชายชาวเมียนมาสามารถออกไปทำงานต่างประเทศได้แต่ว่าต้องมีการยื่นคำร้องขออนุญาตทำงานแล้วก็จะมีการพิจารณาเป็นรายบุคคลไปโดยจะมีการออกบัตรประชาชนชนิดพิเศษให้กับพลเมืองนะคะที่ต้องการจะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อว่าจะมีมาตรการใดๆเปลี่ยนแปลงอีกไหมเพราะถ้าหากยังคงคำประกาศห้ามเดินทางไปต่างประเทศเอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะแค่คนที่ต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศเท่านั้นแต่ก็จะส่งผลไปถึงบริษัทจัดหางานในขณะที่ความเป็นอยู่ในเมียนมาเองตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจก็เต็มไปหมดความขัดแย้งเอ่ยสงครามกลางเมืองเอ่ยนะคะซึ่งแน่นอนว่าคนที่รับกรรมก็คือประชาชนชาวเมียนมานั่นเอง
ถ้าเขาสามารถล็อกเป้าไม่ให้มีประชาชนออกนอกประเทศเนี่ยมันก็อยู่ในประเทศพม่านะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีคนที่ยิ่งกลัวนะครับกลัวแรงขู่แบบนี้แม้ว่า จะสานต่อหรือจะกลับลำอะไรเนี่ยมันออกอากัปกิริยาออกมาแล้วว่าทหารพม่าเนี่ยเขาน่าจะเอาละเขาจะต้องล็อกผู้ชายเอาไว้ให้มากพอสมควรเพื่อเก็บไว้เป็นแมนพาวเวอร์เนี่ยเพราะนั้นยังไงก็คงจะต้องมีหลายคนนะครับที่น่าจะ ใช้สารพัดพิธีเพื่อหลบหนีออกนอกประเทศแน่นอนนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมันก็ต้องเข้ามาที่ทางประเทศไทยด้วยแล้วส่งต่อไปประเทศอื่นนะครับหรือจะหลบหนีเข้ามาหางานทำอะไรในประเทศไทยหรือใช้ชีวิตชั่วคราวในประเทศไทยแล้วไปประเทศอื่นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนแบบนี้นะครับที่พารานอยในเรื่องของการที่ถูกล็อกไม่ให้เคลื่อนย้ายออกนอกประเทศเนี่ยพยายามจะเล็ดลอดออกมาล่วงหน้าเหมือนกัน
ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลตามการประเมินขององค์การแรงงานระหว่างประเทศอ้างอิงตัวเลขของรัฐบาลเมียนมาก็บอกว่าช่วงปี 2020 ค่ะ มีชาวเมียนมาถึงกว่า 4 ล้านคนที่เดินทางออกไปทำงานต่างประเทศ และในจำนวนนี้ประมาณ 2 ล้านคนเลยนะคะ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่นักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าตัวเลขนี้อาจจะตกสำรวจอีกจำนวนมาก เพราะฉะนั้นตัวเลขที่แท้จริงมากกว่านี้แน่นอนนะคะ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยบ้างนะคะ ก็พบว่าทหารเมียนมาเนี่ยมีส่งเครื่องบินปีกหมุนโจมตีฐานของกะเหรี่ยง KNU 2 จุดในจังหวัดเมียวดีอยู่ ที่อยู่ตรงข้ามแม่สอดนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีรายงานความเสียหายรุนแรง ขณะเดียวกันมีรายงานด้วยว่ากองทัพอารากันซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าสามารถไปยึดหน่วยบัญชาการทหารที่ 15 ในรัฐยะไข่ได้แล้วนะคะ และยังควบคุมตัวเนี่ยค่ะตามภาพเลยทหารฝ่ายรัฐบาลได้หลายร้อยนายเดินกันมาเรียงแถวเลยนะคะ โดยคลิปวิดีโอนี้มีการเผยแพร่โดยทางกลุ่มอารากันเอง แนวโน้มนะคะสำหรับแนวโน้มทิศทางการสู้รบในเมียนมา นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่ายังคงจะเป็นเช่นนี้ต่อไป เพราะว่ายังไงแล้วกลุ่มชาติพันธุ์มันหลากหลายมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยากที่จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ทั้งหมด และตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ได้ลุกลามกลายเป็นเหมือนกับสงครามกลางเมืองไปแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้อาจจะยังไม่จบลงง่ายๆ และยังต้องติดตามกันต่อไปว่าคือกลุ่มต่อต้านยังคงมีพลังมากพอที่จะสู้รบกับทางกองทัพได้มากน้อยขนาดไหน และก็จะมีมือที่3หรือมีปัจจัยอะไรที่เข้ามาแทรกแซงอีกหรือไม่ด้วยนะคะ